การเตรียมดินนะครับ ถ้าอยากให้ทุเรียนโตเร็วนะครับ ควรผสมดินนะครับ ให้ร่วนซุยนะครับ ผมดินลูกรังนะครับ ดินลูกรัง ประมาณ 5-6 ส่วนนะครับ ต่อแกบดิบ1ส่วนนะครับ ผมบางคนบอกว่าการปลูกทุเรียนเนี่ย ซื้อต้นละ 3,000 แล้วยังทำร่มอยู่เหรอ ทำก็ได้นะครับ ไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำนะมันจะช่วยให้ทุเรียนติดง่าย แล้วก็โตเร็วขึ้น การให้ปุ๋ยของผมนะครับ ที่ปลูกนะครับ ก็คือจะให้เป็น633นะครับ เดือนละ1ครั้งนะครับ น้ำของผมจะให้เป็น2หัวนะครับ ตั้งแต่แรกเป็นหัวงูเห่านะครับ เสาห่างจากต้นนะครับ ประมาณ1.20 เมตรนะครับสองฝั่งซ้ายขวาก็จะได้วงน้ำที่2เมตร40 เซนนะครับ ซึ่งก็เพียงพอนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมนะครับ ทุเรียนที่ปลูกด้วยทุเรียนเข่งนะครับ ต้นละประมาณ 3,000 บาทนะครับ อันนี้ผมก็ปลูกมาแล้วนะครับ1ปีเต็มนะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ1ปีที่แล้วจะมีคลิปนี้อยู่นะครับ ผม ก็วันนี้ก็จะบอกเพื่อนๆนะครับว่า วิธีการปลูกนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นต้นเสริมรากนะครับ การเตรียมดินนะครับ ถ้าอยากให้ทุเรียนโตเร็วนะครับ ควรผสมดินนะครับ ให้ร่วนซุยนะครับ ผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าอินทรีย์วัตถุเยอะเกินไปมากกว่าดินนะครับ อย่างต้นนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี ดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังประมาณ 5-6 ส่วนนะครับ ต่อแกบดิบ1ส่วนนะครับ ผม ต้นนี้นะครับ สาเหตุที่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็เพราะว่าต้นเดิมมันนะครับ ท่อน้ำมันแตกตรงนี้นะครับ แล้วมันไหล มันรั่วออกจากรอยต่อแต่มันไม่หลุดนะครับ เวลาเราเปิดน้ำมาน้ำมันก็ไหลลงเยอะนะครับ แล้วผมก็เอาดินนะครับ ข้างๆนะมาต้อมดันไว้ ตอนนั้นก็คือทำถนนนะครับ ดินมันเหลือมาดันไว้นะครับ น้ำมันก็เลยระบายออกไม่ได้ มันก็ตายไป ผมก็เลยเอาต้นนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ การปลูกของผมนะครับ ตอนแรกนะครับ บางคนบอกว่าการปลูกทุเรียนเนี่ย ซื้อต้นละ 3,000 แล้วยังทำร่มอยู่เหรอ ทำก็ได้นะครับ ไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าทำนะมันจะช่วยให้ทุเรียนติดง่าย แล้วก็โตเร็วขึ้น ยิ่งคนที่ไม่เคยปลูกไม่เคยทำเลยนะครับ มันจะได้ลดความเสี่ยงสำหรับการที่ทุเรียนจะโตช้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ยิ่งเป็นการดีเลยนะครับผมก็ทำไว้ประมาณ5เดือนนะครับ เพราะช่วงปลูกช่วงนั้นก็เดือนเนี้ยของปี ที่ผ่านมา ปลูกตอนก่อนปีใหม่มานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันขึ้นมาว่า1ปี มันเท่ากับตรงกับหน้าหนาว ครับ แต่ว่าเราก็ปลูกให้ดูนะครับ มันก็ได้ผลมาขนาดนี้ ส่วนต้นที่ปลูกไว้นะครับ ที่ ในรุ่นเดียวกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ20ต้นนะครับ ที่ผมแซมในป่าอินทผลัมด้วย เพราะว่าอันนั้นเราได้ขุดล้อมขายออกไปนะครับ ผม การให้ปุ๋ยของผมนะครับที่ปลูกนะครับก็คือจะให้เป็น633นะครับเดือนละ1ครั้งนะครับครั้งหนึ่งที่ผ่านมาแรกๆก็จะเริ่มที่2กำมือนะครับตอนปลูกทีแรกหว่านห่างโคนที่20เซนถึง1เมตรนะครับแล้วก็วนให้กลมๆนะครับผม แล้วก็ตอนปลูกที่แรกผมก็จะกลบด้วยพวก ใบไม้นะครับหญ้าแห้งฟางแห้งนะครับพวกนี้นะครับก็คือจะปิดไว้เพื่อรักษาความชื้นนะครับเพราะว่าหน้าแล้งนะครับ แดดเขาจะเผาหน้าดินนะครับทำให้หน้าดินเราเสียทำให้จุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในดินที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับของต้นทุเรียนมันตายไปนะครับผม ปุ๋ยทั้งใบนะครับผมก็ช่วงหน้าแล้งจะไม่ค่อยได้ฉีดนะครับนานๆฉีดทีเดือนละครั้งอย่างนี้ครับแต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับถ้าเราอยากให้เขาโตดีก็ฉีดได้เดือนละ2ครั้งนะครับ3ครั้งก็ได้ แต่เราก็ดูนะครับว่าถ้ามันงามดีแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องฉีดพ่นนะครับเราก็จะลดต้นทุนนะครับในเรื่องของค่าปุ๋ยนะครับผม ส่วนเรื่องยาแมลงนะครับ ช่วงใบอ่อนนะครับแบบนี้นะครับที่เริ่มแตกเป็นหางปลาทูมาอย่างนี้นะครับผมก็จะฉีดตั้งแต่ไทมีท็อกแซมอะบาเมกตินนะครับ สลับกับไซเปอร์35บวกอะบานะครับก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ10วันครั้งมั่ง7วันครั้งมั่งตามอาการ อย่างตัวนี้นะครับเป็นเพี้ย น่าจะเพี้ยจักจั่นนะครับโดนนิดหน่อยนะครับ ขอบใบก็จะไหม้แต่จังหวะนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่เรามาฉีดยาพอดีนะครับมันก็เลยทำให้ไม่ระบาดไปเยอะนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็อาการของหนอนนะครับหนอนกัดกินนะครับ ครับ ระยะที่ฉีดพ่นยานะครับ ระยะนี้ก็ใช้ยาตามเดิมนะครับพวกที่ผมบอกไปเมื่อกี้ส่วนตัวนี้นะครับระยะใบแก่นะครับถ้าเป็นใบแก่ทั้งต้นหรือ มี บางช่วงใบแก่ไม่ทั้งต้นมันก็มานะครับคือไรแดงนะครับ ไรแดงก็ใช้ยาตระกูล เรียกว่าชื่อมันนะครับชื่อสามัญนะครับสไปโรไดโคเฟนนะครับ หรือ ไพริดาเบนนะครับ แล้วก็โอไมก็ได้นะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าเราฉีดพ่นไปมันอยู่ก็ไม่ต้องบวกนะครับให้ฉีดห่างกันนะครับ5วัน2ครั้งนะครับมันก็จะได้ผลดีขึ้นนะครับผม ส่วนระยะใส่ปุ๋ยแล้วต้นไม้จะกินได้ดีแล้วก็สมบูรณ์นะครับ เก็บธาตุอาหารเข้าไปในใบได้เยอะก็คือระยะใบเพนี่ครับผมระยะใบนี้นะครับที่กำลังออกนะครับ ระยะนี้นะครับปุ๋ยที่เหมาะสมสำหรับทุเรียนเล็กนะครับก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับผมไม่ว่าจะเป็น5 5 5 15 15 15ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ จะทำให้ใบนะครับหนาแล้วก็ใหญ่นะครับขยายใหญ่แต่ถ้าเราใส่เป็นสูตรตัวหน้าสูงนะครับเขาจะถอดยอดใบนะครับใบก็จะไม่ทันใหญ่เท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับผมก็เคยตัดแต่งกิ่งออกไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็แต่งไม่มากนะครับเพราะตอนนั้นเขายังไม่ได้โตดีอะไรนะครับก็ไม่ได้แต่งนะครับ ส่วนการแต่งกิ่งของผมนะครับ ปกตินะครับ ถ้ากิ่งแต่งให้ดีครับ เราจะแต่งอยู่ระยะใบนี้นะครับ แต่งทิ้งนะครับ หมายถึงว่ารอให้ใบเนี้ยเป็นประมาณนี้เราค่อยแต่งครับ แต่อันนี้มันกิ่งมันหักนะครับ เห็นแล้วก็อดตัดไม่ได้นะครับผม ครับ หลังจากการตัดทุกครั้งนะครับ เวลาเราฉีดยาแมลงยาเชื้อราก็ให้มันใกล้ๆในวันที่เราแต่งกิ่งนะครับ แล้วเราก็ฉีดให้โดนแผลโดนอะไรมันไปด้วยครับผม ดิน ค่อนข้างจะร่วนซุยนะครับ ส่วนดินพื้นที่ยืนนะครับ อันนี้เป็นดินที่เรารถวิ่งครับ รถไถวิ่งรถอะไรวิ่งก็จะแน่นนะครับ แต่ตอนปลูก เป็นหลุมเดิมของรุ่นพี่ที่เคยขุดพรวนไว้นะครับ มันก็เลย ทำให้ทุเรียนโตดี แล้วก็อันนี้ก็เป็นศัตรูตัวร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมเจออีกแล้วครับ อยู่นี่ครับ อันนี้ก็เราฉีดยามาตรงนี้น่าจะประมาณเกิน7วันแล้วนะครับ เนี่ยมันก็มาอีกแล้วครับ ตัวนี้
หนอน
ครับ เป็นตัวที่มันจะกัดกินปลายใบอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ นี่ครับ บางท่านมีทุเรียนเป็นแบบนี้นะครับ ของผมก็เป็นนะครับ ขนาดงามๆนะครับนี่ครับ อันนี้มันจะเป็นอาการ sunburn นะครับ เนื่องจากว่าความเข้มของแสงและความร้อนจัดเกินไปนะครับ มันจะเป็นแถบทางด้านแดดตั้งแต่เที่ยงบ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3นะครับ ถ้ามากนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องฉีดพ่นยาฆ่าแมลงไป บางทีเรา ของผมมันก็มีเยอะอยู่พอสมควรครับ ประมาณ500ต้น จะฉีดแค่เฉพาะเช้ากับเย็นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เลยมีเวลาอื่น มาฉีดด้วย ก็เลย ส่งผลให้ยาทำปฏิกิริยากับแสงแดดนะครับ ก็จะเป็นอันตรายบ้าง แต่ผมก็ชดเชยด้วยการให้น้ำนะครับ น้ำของผมจะให้เป็น2หัวนะครับ ตั้งแต่แรกเป็นหัวงูเห่านะครับ เสาห่างจากต้นนะครับ ประมาณ 1.20 เมตรนะครับสองฝั่งซ้ายขวาก็จะได้วงน้ำที่2เมตร40เซนนะครับ ซึ่งก็เพียงพอนะครับ แต่ว่าพอเขาโตขนาดนี้แล้วนะครับ เราต้องปรับน้ำให้หัวของเขาเป็น360องศานะครับ เพื่อล่อให้รากเขาออกมา ไกลๆ เพื่อจะทำให้ต้นนั้นโตได้ไวขึ้นนะครับผม ส่วนอย่างอื่นนะครับ ที่ผมเคยใส่เข้าไปตอนหลังมาก็ใส่อะมิโนฮิวมิกฟูวิกไปนะครับ2ครั้งนะครับ ครั้งละ2กิโลห่างกันที่1เดือนนะครับ ตอนนี้นะครับโตขนาดนี้แล้วนะครับ ผมใส่633นะครับ ครั้งละ 3-4 กำมือนะครับ ก็หว่านไปที่เดือนละครั้ง ส่วนตอนใบ เริ่มเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะหว่านสูตร 555 นะครับ เป็นสูตรเสมอที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ได้ผลดี แล้วก็ไม่ค่อยทำให้เป็น sunburn เท่าไหร่นะครับผม ต้นนี้เท่าที่มองเห็นก็มี sunburn ที่เป็นแล้วอยู่3ใบนะครับ ตรงนี้1ใบครับ แล้วก็ตรงนี้2ใบครับ ก็จะมีแค่คู่นี้นะครับ ส่วนอันอื่นก็เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย แรกๆอาการเขาจะเริ่มเป็นแบบนี้ครับเหลืองๆ วิธีการ แก้ไขของผมนะครับก็คือลดการฉีดปุ๋ยทางใบลงนะครับ ก็จะฉีดเป็นพวก แม็กซิงนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเหล็กนะครับผม ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงระยะนี้แล้วนะครับ ทุเรียนของท่านใดนะครับ ที่มีสภาพคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับผมกิ่งก็จะรกทึบหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใบนี้นะครับ แก่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ หรือเข้มกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ก็จะแต่งกิ่งเพื่อเอาใบใหม่ก็สามารถแต่งได้เลยนะครับผม แต่งการที่เราแต่งกิ่งนะครับ มันจะทำให้กิ่งที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยอ้วนนะครับ อ้วนเลี้ยงลูกก็จะสามารถเลี้ยงลูกได้ดีนะครับผมแต่ถ้ากิ่งเล็กนะครับ เราไว้หลายกิ่ง แต่ละกิ่งนะครับ ไว้ลูกแล้วก็บางกิ่งที่เล็กเดี๋ยวมันก็จะแห้งตายไปครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรเอากิ่งไว้เยอะจนเกินไปนะครับ อย่างต้นเนี้ยของผมก็ถือว่าแต่งช้านะครับ ปกติจะต้องแต่งที่ก่อนหน้านี้นะครับผม ครับใครสนใจทุเรียนต้นใหญ่นะครับ ที่จะไปปลูกนะครับ หรือทุเรียนเสริมรากนะครับ ก็ โทรมาได้นะครับ เบอร์ของผมก็ 0917938000 นะครับ อีกเบอร์ก็ 0863833061 นะครับ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ การปลูกการดูแลนะครับ ผมก็ ยินดีนะครับ ใครที่ซื้อไปก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือถ่ายรูปส่งไลน์มานะครับ ประกอบ พิจารณาการ วิเคราะห์ว่าแต่ละอันมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะตอบให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ EP นี้